สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์ถ่ายทอดของหมอดินเสงี่ยมจันทรกุลนะครับผมซึ่งอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลตาลโตอำเภอตาลโตจังหวัดยะลานะครับวันนี้หมอดินเสงี่ยมเนี่ยจะมาสอนทำน้ำหมักพด15ท่านใดอยากรู้วิธีการทำเดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักวิธีการทำกับหมอดินเสงี่ยมครับผมเชิญหมอดินเสงี่ยมแนะนำตัวเลยนะครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ คือวันนี้จะแนะนำทำน้ำหมัก สังเคราะห์แสงนะคะ จากพด15ค่ะ แล้วก็จากการที่ทำแล้วคือก็ได้ผลอยู่ค่ะ และวันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือตัวน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพด
ค่ะ
15ที่ว่าปาจี๊ดได้ขยายเชื้อนะครับผม
ขยายเชื้อไปแล้ว
สีแดงสีชมพูสวยมากนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำอย่างง่ายๆนะครับผม
ค่ะ
มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนผสมก็อย่างแรกก็ต้องมีหัวเชื้อก่อนนะคะ มีหัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อนี่คือยังไม่ได้ขยายนะคะส่วนในนี้คือขยายไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็ส่วนผสมก็มีไข่นะคะ หลักๆก็ต้องมีไข่กับหัวเชื้อ แล้วก็จากนั้นก็มีขวด แล้วก็เราก็บรรจุน้ำนะคะ แล้วก็ให้มีช่องว่างไว้ด้วยเผื่อจุลินทรีย์นี่แหละจะได้หายใจแล้วก็ขยายตัวได้นะคะ เริ่มแรกก็คือ ตอกไข่ ตีไข่ก่อนนะคะ ก็เอาไข่ เนี่ยค่ะไข่
มาเลยครับผม หยิบได้เลยครับ ตามตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ
ทำตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือ นี่เราวันนี้ใช้ไข่7 ฟองนะคะ
ครับผม
เนี่ยใช้ไข่7 ฟอง ไข่ไก่สดนะคะ ดูด้วยถ้าไก่เก่าหรือว่าไข่ที่มันกำลังจะเสียก็ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเอาไข่ที่ว่าสดๆ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะตีให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ
โดยทั่วไปเนี่ย1ขวดเนี่ยน้ำ1ขวด 1.5 ลิตรนะครับเราจะใช้ไข่ไก่1ฟองโดยประมาณนะครับผม
นี่หลังจากที่ว่าเราตีไข่ให้เข้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือผสมกับน้ำเปล่าค่ะ
ครับ
แล้วก็หัวเชื้อนะคะ ใส่หัวเชื้อ อันนี้ไข่
หัวเชื้อกี่ช้อนดีครับ
หัวเชื้อ5 ช้อนค่ะ
5ช้อนนะครับผม
ใส่ไข่5 ช้อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อ5 ช้อน
หัวเชื้อปลา15ของเรานะครับ
ค่ะโอโด 15 1
1 ช้อน 2 ช้อน
2 3
3 4
4 5 เอา5
5
ช้อน หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
นะครับแล้วก็เขย่าแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้มันเข้ากันให้หัวเชื้อกับไข่ไก่แล้วก็น้ำเปล่าของเราเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
หลังจากนั้นเราต้องพาไปตากแดดนะครับผม
เราก็เอาไปตากแดดนะคะ นี่เราเอาไปตากแดด ตากแดดก็7 วันถึง14 วันถ้า14 วันใช้ได้แต่ว่าถ้าไม่มีแดด ก็ใช้ไม่ได้โกนยังไม่แดงถ้าแดดจ้านี่7 วันเขาก็เริ่มแล้วเริ่มแดง14 วันนี้ก็โอเคเลยเนี่ย14 วันคือขนาดนี้เลยค่ะเนี่ย
ขนาดนี้ครับ
ที่ทำเมื่อวันก่อนค่ะถ้าไม่มีแดดเนี่ยสีจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ
สีจะไม่เข้มไม่สวยขนาดนี้ใช่ไหมครับ
สีจะไม่เข้มจะไม่สวย สีจะไม่สวย
แล้วอัตราการใช้คือเราเอาน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้พอตัวนี้ก็คือผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็รดได้เลยใช่ไหมครับ
ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็รดได้เลยอยู่อัตราส่วนมันอยู่ที่ต้นไม้ ถ้าไม้ใหญ่เราก็ใช้เยอะแต่ถ้าเป็นผักเนี่ยผักที่ว่าป้าจิตหมอดินใช้อยู่เนี่ยค่ะถ้าเป็นผักเพื่อที่ว่าให้เขา ไปให้เจริญเติบโตความเจริญเติบโตไปกับรากที่เขาขยายออกมาเพื่อขยายรากเนี่ยเพราะว่าผักเนี่ยถ้าว่าขยายรากออกเนี่ยรากก็ขยายเดินดีเนี่ยคือรากก็เดินดีเขาจะโตเร็วก็โตเร็วนะคะคือเนี่ยป้าจิตจะฉีด3 วันถ้ามีเวลาก็3 วัน3 วันเราใช้อัตราส่วนก็ถังป้าจิตก็18 ลิตร18 ลิตรป้าจิตก็ใช้ประมาณสัก6 ช้อนโต๊ะ
อืม
หรือว่าถ้าเรามีเยอะใส่เยอะกว่านั้นอีกนิดก็ได้แต่อย่าเยอะเกินนะคะประมาณ6 ช้อนโต๊ะน้ำ18 ลิตรเราก็ใช้3 วันครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็5 วัน
ครับผม อาทิตย์ละครั้งได้ไหมครับ
อาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่ว่าผักมันจะความเจริญเติบโตสู้3 วัน 4 วันไม่ได้3 วัน 4 วันมันเจริญเติบโตดี
เพราะฉะนั้นยิ่งใช้บ่อยได้ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ใช้บ่อยได้ดีค่ะ
ครับผม
ใช้ได้
ถ้าเกษตรกรคนไหนที่ขยันหน่อยก็สามารถใช้ได้บ่อย
ค่ะ ใช้ได้บ่อย
นะครับแล้วก็เราก็ขยายเชื้อไว้เต็ม
ใคร
นะครับผม
จะเราก็ทำไว้ ให้เยอะๆ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอต่อไปเราไม่ต้องใช้หัวเชื้อตัวนี้แล้วนะคะเราเอาจากหัวเชื้อที่เราขยายไว้
ขยายไว้
เราขยายได้เยอะเนี่ยเราก็ขยายตัวนี้ต่อไป คือถ้าว่าจะให้เขาเป็นเร็ว7 วัน 8 วัน เราสามารถจะใช้ได้ไหมเราก็ดูที่สีของเขา เนี่ยขนาด ขวดใหญ่เนี่ย ถ้าเราทำหัวเชื้อเอง1 ขวดนี้ก็เราก็มาขยายกับ ขวดนี้ได้2 ขวด
อ่า
1 ขวดนี้เอามาขยาย2 ขวดนี้ได้อันนี้เราขยายเชื้อจากหัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วนะคะที่ขยายไว้แล้ว
อันนี้คือหัวเชื้อพด 15 ที่หมอดินได้ขยายไว้แล้วนะครับผมซึ่งหมอดินแนะนำว่าถ้าอยากให้เป็นเร็วก็ใช้ประมาณ300มิลลิลิตรโดยประมาณนะครับผมก็คือประมาณครึ่งขวดนี้นะครับผมต่อ
หัวเชื้อ พอ 15
1.5 ลิตรโดยประมาณนะครับก็ใช้ไข่ไก่ในปริมาณเท่าเดิมก็คือ1ฟองหรือ5ช้อนโต๊ะนะครับผม
5 ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้คือหมอดินเรามา adapt นะครับผมมาปรับปรุงก็คือมาทดลองทำแล้วหาวิธีที่มันเป็นเร็วที่สุดนะครับผม
ขวด
ก่อนจะใส่ขวดก็เขย่านิดนึง
เขย่าก่อนเขย่าก่อนค่ะ
เขย่านิดนึงนะครับผม
เขย่าให้
เพื่อที่จะให้เชื้อมันอยู่เต็มครบในต้น
ไอเชื้อที่ว่าตกตะกอนอยู่ก้นขวดนะคะเขย่าออกมาก่อน
กลิ่น
<laughs> กลิ่นละมุน <laughs> ค่ะประมาณครึ่ง
ใส่ครึ่งนะครับ อีกนิดนะครับ
อีกนิดนึง พอดีเลยน้ำ
เมื่อเทเสร็จแล้วนะครับเราจะสังเกตสีจะแยกชั้นกันอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
ค่ะ
ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันโดยการเขย่า
ต้องเขย่า
แต่เราจะไม่เขย่าแรงๆเผื่อฝาหลุดแล้วมันกระจายเราใช้วิธีการคว่ำไปคว่ำมาแบบนี้นะครับผม
เนี่ยค่ะ
เป็นสีเดียวกันเราจะเห็นว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆซึ่งแตกต่างกับสีที่เป็นแล้วสีที่เป็นแล้วก็จะเข้มกว่านะครับผม
ค่ะ
ก็จะเข้มกว่านะเพราะฉะนั้น อันนี้ นะครับเราสีตัวนี้เราตากแดดประมาณ7วัน
ค่ะ
ก็
7วันก็สามารถใช้ได้
สามารถ ใช้ได้
แล้วก็ไอ้ความแตกต่างนี้นะคะถ้าเราขยายเชื้อจากหัวเชื้อ พด.15ที่เราหัวเชื้อโดยตรงที่เรายังไม่ได้ขยายนะคะสีก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าว่าเราขยายกับหัวเชื้อที่ว่า เราขยายมาแล้วนะคะหัวเชื้อเนี่ยเราขยายมาแล้วสีก็จะประมาณนี้
ครับ เข้มหน่อย
ค่ะเข้มหน่อยพอมาเปรียบเทียบกับขวดนี้คือต้องใช้เวลาอีก7วันจะได้สีนี้มา
ครับผม
ค่ะคือเนี่ยจะต้องใช้เวลาตากแดดอีก7วัน
ครับผม
เราจะได้ออกมาเป็นสีนี้
ครับผม
จ้ะ
ทีนี้สอบถามป้าจี๊ดว่า กับเกษตรกรหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้ว การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปกติทั่วไปที่ทำกันอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
มันแตกต่างกับพอดอซิมาอย่างไร
คือความแตกต่างความยุ่งยากไอ้นี้คือมันง่าย ส่วนผสมมันคือมีแค่ไข่กับหัวเชื้อแต่ถ้าว่าที่ป้าจิ๊ดทำก่อนหน้านี้มันมีน้ำปลา
น้ำปลากะปิผงชูรส
กะปิ ผงชูรสแล้วก็มีซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
นะมันจะแตกต่างกันไปแล้วก็กลิ่นก็เหมือนกันกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันถ้าใช้น้ำปลากลิ่นมันจะเยอะกว่า
กลิ่นจะแรงกว่า
กลิ่นมันจะแรงกว่าแต่ถ้าใช้ผงชูรสกับกะปิกลิ่นมันก็ต่างมาอีกกลิ่นหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวนี้คือมันง่ายแล้วก็สะดวกสบายสามารถ
มีความฉุน
ร่นเวลาได้ใช้เวลานิดเดียว
ครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านใดต้องการความรู้เพิ่มเติมอยากให้หมอดินสอนการทำบดอะไรขยายเชื้อบดอะไรก็แจ้งกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหาวิธีการทำง่ายๆมาให้ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราไปตากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันแดดออกพอดีเลย
ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะคือส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชและการกระตุ้นการงอกเร่งรากเร่งยอดและก็การแตกกอเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มผลผลิตให้กับเราได้ค่ะ